ครับ สวัสดีครับ ร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเซลปิยะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับ TC สี่สิบแปด อาร์ ครับ ตัวนี้เป็นรถมือสองนะครับ ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ เช่นเคยครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้าครับ จัดส่งลูกค้าครับ ดูนะครับผมลูกค้า สีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สนใจสีเดิมนะครับ ทางร้าน พร้อม เก็บสีให้นะครับ สีคานหน้าครับ ชุดใบมีดครับผมเก็บให้หมดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูสีเครื่องครับลูกค้าครับ เหมือนใหม่ออกจากห้างเลยครับผม ดูครับ ล้อก็เก็บสีนะครับลูกค้า มาดูชุดหลังครับ เก็บสีให้หมดทั้งคันครับ เหมือนรถใหม่ครับ ครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ เซลปิยะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ครับ เซลปิยะครับ ร้านเรืองชัยมอเตอร์ สวัสดีครับ